เศรษฐาลั่นข้ามประเทศ หากทักษิณพ้นคุก จะมีตำแหน่งใหม่ในรัฐบาลชุดนี้ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์บลูมเบิร์กทีวี ถ้านายทักษิณชินวัตรพ้นโทษ ก็จะให้มีบทบาทในรัฐบาลนี้ อาจดำรงตำแหน่งประธานที่ปรึกษานายก ซึ่งเป็นตำแหน่งใหม่ในรัฐบาลชุดนี้ แน่นอนว่าถ้านายทักษิณชินวัตรพ้นโทษ ผมต้องเข้าไปขอคำปรึกษาจากท่าน เพราะผมเชื่อว่าถึงตอนนี้คุณทักษิณจะเข้ามามีบทบาทในรัฐบาลชุดใหม่ และทำให้รัฐบาลชุดนี้มีเสถียรภาพมากขึ้น นายกรัฐมนตรีเศรษฐากล่าว และกล่าวด้วยว่า ผมเชื่อว่าคุณทักษิณจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้แก่รัฐบาล และแก่ประชาชนชาวไทย นายกคนใหม่ของไทยกล่าวถึงเรื่องนี้ ในโอกาสที่ให้สัมภาษณ์โทรทัศน์บลูมเบิร์กในประเด็นเศรษฐกิจ โดยเฉพาะความพยายามฟื้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ที่ยังคงมีอัตราการเติบโตตามหลัง หลายประเทศในภูมิภาคเดียวกัน หลังจากอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหารมานาน สิบ ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม นายทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีของไทย เดินทางถึงประเทศไทยเวลา เก้านาฬิกา ณ สนามบินดอนเมือง บริเวณอาคารลานจอดเครื่องบินส่วนตัวหรือ เอ็ม เจ็ต ท่ามกลางบรรยากาศมวลชนคนเสื้อแดง และนักการเมืองที่นัดหมายมารอต้อนรับ และให้กำลังใจอดีตนายกรัฐมนตรี นายทักษิณถูกรัฐประหารยึดอำนาจเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก่อนหน้านี้เขาเคยเดินทางกลับประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่สนามบินสุวรรณภูมิ จนปรากฏภาพของการก้มกราบแผ่นดิน ที่ทำให้ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง